ทางขวามือข้าสมมติวงศ์และสร้อยสุนทรี
จะบอกว่า
ถวายบังคม
สุนันทินีนะ
ทั้งสามพระองค์พระเจ้าค่ะแหม
เฮ้ย
สง่างามเหลือเกิน
อันนี้ฉันมีของมาโชว์
ไปโชว์เลย
อาจจะโชว์เลย
เออ
มีแขกบ้านแขกเมืองจะมาโชว์พระเจ้าค่ะ
นี่ฉันมีของดีจากอิตาเลียมาโชว์
โชว์อะไร
พนุ่มลงมา
ต้องลง
ลงมาคุยเป็นเพื่อนฉันหน่อย เคยเห็นไหม
อยากคุยกับองค์เชียงรัฐ
เชียงรัฐ
องค์เชียงรัฐไม่ค่อยได้พูดเลย
แต่งหน้าเหมือนผาภูมิ
<laughs>
ไอ้บ้า
รอดิ
นี่มีของมาโชว์จากอิตาเลีย
เหรอ
ปอปีเรียงงู
เออ
แต่วันนี้นี่เคยนี่มีเรื่องจะเล่าฟัง
มีเรื่องอะไรเล่าฟัง
<laughs> มันตอนนี้ปอปีเลี้ยงงู
เมื่อก่อนทำอะไร
โอ้ยเมื่อก่อนเลี้ยงเสือ
โอ้เลี้ยงเสือ
เสือโคร่งเสือโคร่ง
โอ้
เสือโคร่ง
เฮ้ย
ดูเอ้ยเคยเห็นไหมโอ้โหนี่ไปชี้ติดตัวกันเลยฉันจ้องตาเสือเสือจ้องตาฉันเสือทำอะไรฉันไม่ได้
มีของดีเหรอ
มันอยู่ในกรง แต่วันนี้มาเป่าปีเลี้ยงงูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดนตรีมา